ใส่ทำไม
อยากลองใส่
รองเท้าจะรองเท้าสเก็ตตาจ๋าใส่ทำไม
ขอลองใส่
เฮ้ย ถ้าล้มหัวแตกมาไม่รับไม่รับผิดชอบนะ เอาเกลพยุงตัวเองไป ถ้าตก ถ้าตกไม่รับประกันนะ
ถ้าเท่านี้ประมาณสาม อยู่ตรงไหนลูก
หืม
เดียว เราเปิดได้ไหมอ่ะ ไม่เปิดเลย
เฮ้ย
อ่ะ
มิเกลมากินกัน คนนี้คนนี้คนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินข้าวก่อน
แม่อยู่ไหน
อ๋อนั้น เดียว
คนนี้
ถอดเถอะ
คนนี้คนนี้คนนี้นี่คนนี้คนนี้
จะมิเกลมิเกลถอดเถอะครับถอดเถอะครับถอดเถอะ
คนนี้ เล่นไหนพี่เจ้ายังไม่เห็นเลย
ปิด เดี๋ยวจะจำ
จะลองใส่
มิเกล
เก็บ
มิเกล
เอาไปเก็บไป
ค่อยก่อน
ปิดไฟด้วย เจ้า เดี๋ยวถ้าเจ้าของมานี่
ปิดไม่ออก
แล้วสงกรารไปทำท่าไหน ถึงปิดไม่ออก
ปิดยังไง ปิดยังไงไหม
อ่าแล้วสงกรารไปทำท่าไหนปิดไม่ออกเนี่ย
อะไรอะลูก
ไฟ
กดเรื่อยๆกดเรื่อยๆ
เอาเห็นเอา
อืมกดไปเรื่อยๆเนี่ย
นี่ไง
อ๋อ เดี๋ยวเกียวขอถามหน่อย คือทำไมถึงต้องรองเท้าพี่อาจารย์ต้องเอาไปที่บ้านทวดด้วย
เอามาให้ลูกกันไง
เออ
อ้าว ฮะ
มาให้ลูก
อ้าว อันนี้ของเกล
ใช่
เอ้าแล้วเกลเล่นสเก็ตบอร์ดไม่เป็น เล่นในนู้นสกุตอ่ะ
ส่ง ส่งกันจะบอกแล้วแต่กินอยู่
ไหน ยิ้มยิ้มหน่อย อืมอร่อย
รองเท้านี่เสียวมากรองเท้า
ระวังลูกระวังมันยังมีล้อ
เสียว
ทำไงพี่
อย่า
มากินเลบ้างน่ะ
เอาไปที่มา ก็ถ้าอยากกินเลยก็มายังไม่กล้าเดินเลยรองเท้านี่เสียวรองเท้ารองเท้านี่เสียวมากรองเท้าแดง
เสียวค่ะ เสียวยังไงกี่อยากรู้
ปูมีรอบ
มันเหมือนมันเอาง่าย
มันบังคับไม่ได้มันบัง
ค่ะ มันมันเอาง่ายมันคล้ายโรลเลอร์เบลดอืม
ใช่มัน
มันคล้ายโรลเลอร์เบลดแต่เนี้ย แต่เนี้ยล้ออยู่ด้านในไม่ใช่ล้อด้านนอก
เฮ้ย
เฮ้ย
ยกมาคนเดียวเลยเว้ย
โอ้เอาลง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 ก่อนเอาลงก่อนมิเกลมิเกลเป็นคุณนายแล้วเนี่ย
ไม่ มันนุ่ม รองเท้านี้ นุ่มเหมือนกับขนนก
นี่นี่นี่ ผมรู้ละนี่นี่ยืนน่ะ เกลเกลน้อยสองพันยี่สิบสอง <laughs> เกลน้อยเกลน้อย เอางี้นะครับผมถ้าใครอยากเห็นเกลเล่นอันนี้นะ ไปดูช่องมิเกลนะ เดี๋ยวมิเกลฝึก
โอ้โห
เสียวิ่งเสียวิ่ง
เดี๋ยวกิจช่วยพยุงไม่ต้องไม่ต้องห่วง นอกจากว่าถ้ากิจไม่อยู่แล้วไปเล่นคนเดียวอ่ะ หัวแตกแน่
เกี่ยว channel ไปเราไม่ใช่
ไม่เกียวหกสี่พี่
ใช่
เก็บเพอะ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 
ตอนนี้รีบแล้ว
เกลเกล
พอเหอะ
เกลแช่แข็งตายลูกแช่แช่
พอเหอะ